อ่าสวัสดีนะครับนักเรียนทุกคนนะครับ อ่าวันนี้นะครับวิชาวิทยาการคำนวณป ห้า นะครับใน ครั้งที่แล้วนะครับเราได้เรียนไปแล้วนะครับเรื่อง การเขียนรหัสลำลองนะครับการเขียนขั้นตอนในการทำงานต่างๆนะครับที่เราได้เรียนไปแล้วก็การ ได้ฝึกเขียนนะครับฝึกระบายสีนะครับในช่องต่างๆตามที่เงื่อนไขเขากำหนดมานะครับเป็นการกำหนดเงื่อนไข เป็นภาษา พูดนะครับหรือว่าการกำหนดเงื่อนไขเป็นรหัสลำลองนะครับเป็น เอ หนึ่ง เอ สอง อะไรแบบนี้นะครับซึ่งเราได้ทำไปแล้วนะครับทุกคนก็จากที่ทุกคนส่งงานมานะครับก็โอเคเลยนะครับ ก็มีความเข้าใจในระดับหนึ่งนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาดูกันต่อนะครับ วันนี้เราจะมาเริ่มนะครับใน ในเรื่องของนะครับ ในเรื่องเดิมนะครับแต่ว่า วันนี้เราก็จะนะครับ มาดูในส่วนของการแก้ปัญหานะครับในเป็นแบบที่เป็นแบบโจทย์ปัญหานะครับ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันนะครับ โดยนะครับการแก้ปัญหาด้วยเหตุผลเชิงตรรกะนะครับ วิธีการนะครับก็คือวิธีการที่หนึ่งนะครับเราต้องนำปัญหามาแยกย่อยเป็นส่วนๆนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับวิธีการที่สองนะครับเราก็ต้องหารูปแบบ นะครับของปัญหา สามนะครับเราก็ต้องคัดแยกส่วนที่เป็นสาระสำคัญของปัญหาออกมานะครับ สี่นะครับก็เป็นการนำวิธีการแก้ปัญหามาแสดงเป็นลำดับขั้นตอนนะครับ ก็คือการเขียนคำตอบนั่นเองเหมือนที่เราเขียนวิธีการ ต้มมาม่าครั้งที่แล้วนะครับ เอามาดูนะครับอ่านี่มีเขาบอกว่าเราเรียกการแสดงลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหาเป็นขั้นตอนนี้ว่าอัลกอริทึมนะครับ อ่ะเรามาดูปัญหาของเราในวันนี้นะครับ ปัญหาของเราในวันนี้ก็คือโอ้กำลังวางแผนเพื่อจะไปดูภาพยนตร์ในงานเทศกาลให้ครบทุกเรื่องและพักรับประทานอาหารในเวลา สิบสองจุดสามศูนย์ ถึง สิบสามจุดสามศูนย์ น นะครับซึ่งมีตารางกำหนดฉายภาพยนตร์ดังนี้นะครับ อ่าเขาให้ โจทย์มาประมาณนี้นะครับเงื่อนไขหลักๆก็คือต้องพักรับประทานอาหารในเวลา สิบสองจุดสามศูนย์ ถึง สิบสามจุดสามศูนย์ นะครับ เอามาดูตารางฉายภาพยนตร์นะครับที่เราต้องจัดให้โป้เนี่ยได้เข้าไปดูภาพยนตร์ให้ได้ครบทุกเรื่องภายในหนึ่งวันนะครับ โดยนะครับตารางฉายภาพยนตร์มีกำหนดฉาย นะครับดังนี้นะครับเป็นรายชื่อภาพยนตร์แล้วก็เป็น กำหนดการฉายแล้วก็เป็นระยะเวลานะครับหนึ่งก็เป็นมนุษย์ยักษ์จอมพลังนะครับเวลาเก้าโมงถึงสิบโมงใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับเรื่องที่สองก็เป็นมนุษย์แมงมุมนะครับบ่ายโมงครึ่งจนถึง บ่ายสองนะครับใช้เวลาสามสิบนาที เรื่องที่สามก็เป็นกำเนิดไดโนเสาร์นะครับ สิบโมงจนถึงสิบเอ็ดโมงใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับ เรื่องที่สี่ก็เป็นซูเปอร์แมนนะครับซูเปอร์แมนนี่จะมีความพิเศษก็คือฉายสองรอบนะครับฉายสองรอบคือสิบโมงครึ่งจนถึง สิบสอง จุดสามศูนย์ นะครับแล้วก็ ฉายในช่วงของ สิบห้านาฬิกานะครับแล้วก็จนไปถึง นะครับจนไปถึง สิบเจ็ดนาฬิกา สองชั่วโมงนะครับสองชั่วโมง ต่อไปนะครับเรื่องที่สามมหาสงครามล้างจักรวาลนะครับฉายแค่รอบเดียวคือ สิบเอ็ดโมงจนถึง สิบสองจุดสามศูนย์ นะครับหนึ่งชั่วโมงครึ่งและเรื่องสุดท้ายเป็นเทพเจ้าสายฟ้านะครับก็ฉายบ่ายสองถึงบ่ายสาม หนึ่งชั่วโมงนะครับอันนี้เราก็ต้องมาแก้ปัญหาไอ้โป้ว่าเราจะจัดอย่างไรนะครับมีวิธีการอย่างไรที่จะจัดแบ่งนะครับตารางภาพยนตร์ให้เขาสามารถ ดูได้ครบแล้วก็ตามเงื่อนไขก็คือต้องพักเวลา สิบสองครึ่งจนถึง สิบสาม ครึ่งนะครับ สิบสามจุดสามศูนย์ หรือบ่ายโมงครึ่งนั่นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับวิธีการแก้ปัญหาไอ้โป้เราจะแก้ปัญหาอย่างไรนะครับหนึ่งนะครับ หนึ่งเราก็ต้องจัดกลุ่มภาพยนตร์ก่อนนะครับถ้าเราได้ดูเมื่อกี้นะครับถ้าเรา ว่าภาพยนตร์มันจะแบ่งออกเป็นสองช่วงแล้วก็มีเวลาพักกั้นกลางนะครับเราก็แบ่งเป็นช่วงกลุ่มเช้ากับกลุ่มกลุ่มอะไรครับอ่ากลุ่มเช้ากับกลุ่มบ่ายนะครับกลุ่มเช้าก็คือ ตั้งแต่เวลาช่วงเช้าจนถึงเวลา เที่ยงนะครับก่อนที่เขาจะพักแล้วก็กลุ่มบ่ายก็เป็น กลุ่มนะครับกลุ่มที่หลังจากเขาพักเที่ยงเสร็จแล้วนะครับเอามาดูกันเราจะจัดกลุ่มอย่างไรนะครับอ่าเราจะจัดกลุ่มโดยภาพยนตร์ที่มีกำหนดฉายก่อน สิบสองจุดสามศูนย์ นะครับว่ามีกี่เรื่องเราก็ไปดูในตารางเมื่อกี้นะครับว่าก่อน สิบสองจุดสามศูนย์ มีทั้งหมดกี่เรื่องนะครับก็ในนี้ก็แบ่งมาได้สี่เรื่องนะครับมนุษย์ยักษ์จอมพลังกำเนิดไดโนเสาร์ซูเปอร์แมนแล้วก็มหาสงครามล้างจักรวาลนะครับ มาดูกลุ่มบ่ายนะครับกลุ่มกลุ่มที่หลัง สิบสามจุดสามศูนย์ นะครับนักเรียนดูนะครับ เขาจะแบ่งได้ สามเรื่องนะครับก็คือมนุษย์แมงมุมเทพเจ้าสายฟ้าแล้วก็ซูเปอร์แมนนะครับทำไมกันนะครับทำไมเขาเอาเรื่องนะครับเรื่องอะไรแล้วเมื่อกี้นะครับอ่าเนี่ยนะครับมีสองเรื่องที่ นะครับเนี่ยก็เอาสองเรื่องมาใส่ไว้ทั้งสองฝั่งก็คือซูเปอร์แมนนะครับเพราะว่าซูเปอร์แมนมันฉายสองรอบอ่าคราวนี้เราก็ต้องมาคิดว่าถ้าเราเรียงลำดับนะครับภาพยนตร์แล้ว เราจะต้อง เข้าไปดู ซูเปอร์แมนในช่วงเวลาใดนะครับนี่คือปัญหาของเราแล้วนะครับนี่คือปัญหาของเราที่เราจะต้องแก้ นะครับว่าเราจะทำอย่างไรไอโป้เนี่ยสามารถดูภาพยนตร์ได้ครบนะครับ เอามาดูขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือสองก็คือ จัดเรียงนะครับจัดเรียง นะครับจัดเรียง ลำดับนะครับการชมภาพยนตร์ในช่วงเช้านะครับจัดเรียง ลำดับภาพยนตร์ในช่วงเช้านะครับเรียงได้อย่างไรนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่าช่วงเช้านะครับถ้าเราดูตามเวลานะครับก็ช่วงเก้าโมงจนถึง จนถึงเท่าไหร่ครับอ่าจนถึง สิบสองจุดสามศูนย์ นั่นเองนะครับจนถึง สิบสองจุดสามศูนย์ เขาจะจัดเรียงได้อย่างไรนะครับอ่าดูลำดับที่จัดเรียงมานะครับ เข้าเก้าโมงนะครับเวลาเก้าโมงก็เริ่มเป็นเรื่องมนุษย์ยักษ์จอมพลังนะครับสิบโมงถึงสิบเอ็ดโมงก็เป็นกำเนิดไดโนเสาร์นะครับสิบเอ็ดโมงถึง สิบสองโมงครึ่งแล้วก็มหาสงครามล้างจักรวาลแล้วก็มันจะไปเข้าเงื่อนไขตรงที่เขาบอกว่าให้โป้ปักเวลา สิบสองจุดสามศูนย์ ถึง สิบสามจุดสามศูนย์ นนะครับตามเงื่อนไขเวลานะครับอ่าเดี๋ยวเราดูนะครับประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ในส่วนของช่วง ช่วงบ่ายนะครับช่วงบ่าย เราจัดเรียงในช่วงเช้าแล้วนะครับอันนี้ช่วงเช้าที่ครูให้ดูเมื่อกี้นะครับช่วงเช้าเราก็จัดเรียงได้ดังนี้นะครับเราไปดูในส่วนของช่วงบ่ายนะครับการเรียงลำดับช่วงบ่ายก็ตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งนะครับ จนถึงเรื่องสุดท้ายก็คือ ห้าโมงนะครับช่วงบ่าย โดยนะครับช่วงบ่ายเขาจะเริ่มจากมนุษย์แมงมุม เทพเจ้าสายฟ้านะครับ แล้วก็ซูเปอร์แมนนะครับเห็นไหมครับว่าเขาเลือกซูเปอร์แมนมาดูอยู่ช่วงบ่ายเพราะว่าช่วงเช้าซูเปอร์แมนมันจะไป เวลามันทับซ้อนกันนะครับก็เลยต้องดูเลือกดูช่วงบ่ายนะครับจะทำให้ โอ้สามารถได้ดูหนังครบในหนึ่งวันตามเงื่อนไขที่เรารับมาหรือนะครับหรือตามโจทย์ปัญหาที่เราได้ รับมาเมื่อกี้นะครับ อ๋อแล้วก็สรุปนะครับ สรุปได้ว่า โป้สามารถใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการวางแผนชมภาพยนตร์ได้ดังนี้นะครับ มาดูกันว่าเขาได้ดูครบหรือไม่นะครับอ่าก็ได้ดังนี้นะครับ เรื่องที่หนึ่งก็เป็นมนุษย์ยักษ์จอมพลัง สองก็เป็นกำเนิดไดโนเสาร์สามเป็นมหาสงครามล้างจักรวาล สี่เป็นมนุษย์แมงมุมห้าเป็น เทพเจ้าสายฟ้านะครับหกก็เป็นซูเปอร์แมนนะครับตามนี้นะครับแล้วโป้ก็จะได้ดูหนังครบทุกเรื่องในหนึ่งวันแล้วนะครับ อ่ะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ก็ไปเร็วหน่อยนะครับเดี๋ยวเราครูจะคุณครูจะมีใบงานให้ทำนะครับใบกิจกรรมเป็นการแก้ปัญหาในเรื่องของ คล้ายๆแบบนี้นะครับคล้ายๆเรื่องของภาพยนตร์นะครับเดี๋ยวเรามาดูใบงานกันนะครับใบงานของเรา นะครับวันนี้นะครับใบงานของคุณครูนะครับคุณครูจะให้ใบงานเป็น Google Form นะครับเพื่อสะดวกครั้งที่แล้วให้ถ่ายถ่ายรูปมันก็ ค่อนข้างจะมีปัญหานิดนึงนะครับอ่าเป็นใบงานเป็น Google Form นะครับแล้วก็จะมีให้ลงชื่ออะไรปกตินะครับแล้วก็ มีใบกิจกรรมตรงนี้ก็คือเป็นรูปภาพให้เราได้ดูนะครับ เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องของนะครับมาลินนะครับมาลินต้องการเข้าชมนิทรรศการในศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนให้ครบ ทุกนิทรรศการนะครับภายในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาซึ่งนิทรรศการเริ่มเปิดให้เข้าชมตั้งแต่เวลา สิบโมงครึ่งตามตารางที่กำหนดให้ด้านล่างนี้นะครับโดยมาลินจะต้องพักเวลา สิบสองจุดสามศูนย์ ถึง สิบสามจุดสามศูนย์ ด้วยนะครับแล้วเราก็มาดูตารางนะครับ ตารางนะครับตารางการ ตารางนิทรรศการนะครับว่านิทรรศการนะครับ เวลาไหนบ้างเดี๋ยวเราจะต้องนะครับมาแก้ปัญหาโดยการจัดนะครับเวลาให้มาลินได้ เข้าชมนิทรรศการครบ นะครับทั้งกี่เรื่องครับอ่าสองสี่หกเรื่องนะครับหกเรื่อง เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะครับเดี๋ยวให้นักเรียนลองดูนะครับไม่ใช่เรามาลองดูนักเรียนมาลองดูเดี๋ยวคุณครูจะนะครับช่วยดูกันอีกทีนึงนะครับโดยนะครับข้อคำถามนะครับมีด้วยกันสามข้อคำถามคือหนึ่งมาลินจัดกลุ่มนิทรรศการได้ดังนี้ ตรงนี้ตอบตอบอย่างไรครับอ่าเราตรงนี้เราก็ตอบเป็นช่วงเช้า เราก็พิมพ์ว่าช่วงเช้าหนึ่ง สอง สาม สี่เราจัดเรื่องอะไรมาบ้างนะครับ แล้วก็ ช่วงบ่ายหนึ่ง สอง สามเราจัดเรื่องอะไรมาบ้างนะครับ ต่อไปข้อที่สองนิทรรศการที่แสดงวันละหนึ่งรอบอันนี้เราก็ไปดูในใบกิจกรรมนะครับว่าเราต้องตอบอะไร นะครับส่วนในข้อที่สาม นะครับตารางการเข้าชมนิทรรศการของมารินอันนี้เราไม่ต้องทำเป็นตารางนะครับเราเขียนมาว่าหนึ่งเรื่องอะไรสอง สาม สี่ ห้านะครับจะไปจนถึงเรื่องที่หกนะครับประมาณนี้นะครับพอจะเข้าใจนะครับแล้วก็นะครับวันนี้ก็ นะครับไม่มี เนื้อหาเพิ่มเติมแล้วนะครับให้เราทำใบกิจกรรมแล้วก็เดี๋ยวมีนะครับกูจะแนบลิงก์นี้ไว้ให้ ใน ลิงก์ YouTube นะครับเดี๋ยวกูจะลง YouTube ไว้ให้อีกเหมือนเดิมนะครับเพื่อสะดวกในการเรียนได้ในทุกเวลานะครับแล้วก็เดี๋ยวคุณครูจะมีกลุ่มนะครับกลุ่มนะครับเดี๋ยวให้เราได้ เข้ากลุ่มนะครับเป็นกลุ่มวิทยาการคำนวณป ห้า เพื่อสะดวกในการส่งงานอีกช่องทางหนึ่งนะครับเดี๋ยวกูจะแนบลิงก์อะไรต่างๆไว้ในนี้ด้วย นะครับเดี๋ยวจะส่งลิงก์ให้เราเข้ากลุ่ม ใน กลุ่มไลน์นะครับแล้วก็เข้ามาอยู่ในอย่างกลุ่ม Facebook นะครับทุกคนน่าจะมี Facebook นะครับเพื่อที่จะได้เข้ามานะครับเป็นของผู้ปกครองก็ได้นะครับไม่มีปัญหา แต่ตอนเข้ามาต้องพิมพ์ชื่อนะครับชื่อสกุลพิมพ์เลขที่ให้เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับถ้าใครมีข้อสงสัยนะครับ ให้ผู้ปกครองนะครับโทรมาถามคุณครูได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ใน ในใต้ Facebook ก็แล้วกันนะครับทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับใครสงสัยเรื่องงานเรื่องส่งงานอะไรต่างๆนะครับตอนนี้คุณครูยังไม่เช็คนะครับงานให้ให้เราทยอยส่งกันมาก่อนนะครับ ทยอยส่งกันมาได้เรื่อยๆนะครับทุกชิ้นงานนะครับสำหรับวันนี้ก็ จบแค่นี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันอีกทีในคาบต่อไปนะครับมีปัญหาอะไรสงสัยถามนะครับสงสัยถามได้ inbox ได้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ